Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house ดวงเดือน Thank you. เดือนสิปิดกล้องตรงนี้ไว้ก่อนพี่น้อง คือคนมาส่องเบิ่งหน้าเฮาบ่เซาเทื่อนะ เดี๋ยวปิดกล้องจักหน่อยก่อน ปิดกล้องไว้ เอาอันนี้ปิดกล้องไว้ ว่าซั่นมันนั่น มันส่องเบิ่งหน้าเฮาบ่เซาเทื่อกล้องก็ได้ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย ทางพี้ว่าสิเอาลงก็บ่ทันได้ลง ว่าสิเอาทางพี้ลง เอาทางพี้ลงจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง ขึ้นโดนแล้วทางพี้ ป้าเดือนบ่ทันได้เอาลงอยู่เด้อ ป้าเดือนเอาอันทางพี้ลงจักคราวก่อน เดือนสิลงไลฟ์ทางพี้จักคราวก่อน โอ้ย ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ ทางพี้ ทางพี้บ่ทันลงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดือนหันมาทางพี้ หันพี่น้องไปทางพี้ก่อน หันออกมาทางพี้ ป้าเดือนสิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ หันมาทางพี้ ป้าเดือนลงไลฟ์ ลงไลฟ์ทางพี้แล้ว ทางพี้เปิดไลฟ์ไว้ได้หลายชั่วโมงแล้วพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยลงไลฟ์ก่อน ลงไลฟ์ทางพี้นำ ลมบนสิมาบ่น้อมื้อนี้เนาะ แต่ก่อนมีลมบนมาอยู่ บัดนี้ลมบนคือบ่มาน้อเนาะ มื้อวานป้าเดือนปวดหม่องนี้แฮงๆ มื้อนี้เอายาทาไคแหน่แล้ว เทิงกินยานำ กินยาละลายไขมัน เขาให้กินมื้อละเม็ด